และการพบกันครั้งนี้นี่แหละครับที่เป็นจุดเริ่มต้นของการกำเนิดหนึ่งในตัวละครวายร้ายที่ยิ่งใหญ่และน่าสะพรึงกลัวที่สุดตลอดกาล ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Capsule Storage คดีเดือดศาสตร์ สวัสดีครับ ผมหลุยครับ
สวัสดีค่ะ มินค่ะ
ฆาตกรที่เรากำลังจะพูดถึงในวันนี้ เขาเป็นศัลยแพทย์ครับ เขาเป็นคนพูดเก่ง อยากรู้อยากเห็น ฉลาด และมีจิตใจที่ลึกลับซับซ้อน และได้เป็นศัลยแพทย์ผู้ที่กระทำการฆาตกรรมคู่รักของตัวเองอย่างเหี้ยมโหด ฆาตกรคนนี้เรียกได้ว่าเป็นต้นแบบของตัวละครวายร้ายที่ใครหลายๆคนน่าจะชื่นชอบและอาจจะรู้จักอย่างแน่นอนครับ โดยเฉพาะถ้าเป็นคอหนังสยองขวัญแล้วก็ต้องรู้จักตัวละครนี้แน่นอน ตัวละครนี้มีชื่อว่า Dr. Hannibal Lecter ครับ
ศัลยแพทย์ฆาตกรที่เรากำลังจะพูดถึง เขามีชื่อว่า ดร.อัลเฟรโด บาลลี เทวิโนค่ะ เขาเกิดเมื่อวันที่ 2 ตุลาคมในปี 1931 ในประเทศเม็กซิโกค่ะ เทวิโนเป็นลูกคนที่ 2 จากพี่น้องทั้งหมด 5 คน พ่อและแม่ของเทวิโนทั้งคู่เป็นคนที่คอยสนับสนุนลูกๆทั้ง 5 คนอยู่เสมอค่ะ และทั้งคู่ก็มีความปรารถนาที่อยากจะให้ลูกๆทั้ง 5 คนของเขาตั้งใจเรียนให้มากๆ เพื่อที่จะประสบความสำเร็จให้ได้ค่ะ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ตัวของเทวิโนและพี่น้องของเขาอีก2คนตัดสินใจเข้าไปเรียนที่โรงเรียนแพทย์ค่ะ ตัวของเทวิโนนั้นเขามีนิสัยที่ค่อนข้างจะเข้มงวดทุกๆอย่างคล้ายๆกับพ่อของเขา ทั้งเทวิโนและคุณพ่อก็ชอบที่จะพกปืนติดตัวเวลาไปไหนมาไหนเหมือนกันทั้งคู่เลยค่ะ หลังจากนี้จะมีตัวละครเพิ่มมา1คนนะคะ ตัวละครนั้นมีชื่อว่าเฮซุส คาสติโย ลังเกล ซึ่งเขาก็คือแฟนหนุ่มของเทวิโนนั่นเองค่ะ ตัวของเทวิโนและแฟนหนุ่มของเขารู้จักกันมาตั้งแต่สมัยเรียน high school แล้วค่ะ ต่อมาในวันที่ 8 ตุลาคมปี 1959 เทวิโนและลังเกลได้เกิดมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงมาก แต่ว่าสาเหตุที่ทั้งคู่มีปากเสียงกันมันค่อนข้างที่จะไม่แน่ชัดนะคะว่าเขาทะเลาะกันเรื่องอะไร โดยสาเหตุแรกคือตัวของรังเกลได้พยายามบอกเลิกกับเทวิโนและจะจากไปจากเขาส่วนสาเหตุที่2คือรังเกลได้มีการยืมเงินเทวิโนจำนวนหนึ่ง แต่ว่าพอเทวิโนถามถึงเรื่องเงิน รังเกลก็ได้ตอบปฏิเสธที่จะคืนเงินที่เขายืมไปให้กับเทวิโนค่ะ และจากข้อสันนิษฐานของเรานะคะ เราคิดว่าเหตุผลข้อที่2น่าจะดูมีน้ำหนักมากพอที่จะเป็นสาเหตุของการทะเลาะกันมากกว่าข้อ1ค่ะ หลังจากนั้นด้วยความโกรธแค้นทำให้เทวิโนตัดสินใจฉีดยาชาโซเดียมเพนโททัลใส่รังเกล และเขาก็ได้เอามีดผ่าตัดปาดเข้าไปที่คอของรังเกลค่ะ จากนั้นเทวิโนก็ได้ทำการฉีดยาชาซ้ำเข้าไปอีกครั้งเพื่อเพิ่มฤทธิ์ของยาให้นานขึ้น จากนั้นเขาก็ได้นำร่างของรังเกลไปใส่ไว้ในอ่างเพื่อที่จะระบายเลือดทั้งหมดออกจากร่างกาย และสุดท้ายเทวิโนก็ได้ทำการหั่นร่างกายของรังเกลออกเป็นชิ้นๆ แล้วก็สับชิ้นส่วนที่หั่นออกมาเป็นชิ้นเล็กๆอีกทีนึงค่ะ จากนั้นเขาก็ได้ทำการยัดเนื้อและกระดูกที่สับทั้งหมดลงไปในกล่องกระดาษแข็งเล็กๆ เทวิโนก็ได้ขับรถออกจากสำนักงานแพทย์ไปพร้อมกับกล่องใส่ศพ โดยเทวิโนได้นำกล่องใส่ศพไปฝังที่ฟาร์มของคนรู้จักของเขาค่ะ ซึ่งอยู่ในบริเวณเมืองกัวดาลูป และเขาให้เหตุผลว่าของที่อยู่ในกล่องเป็นพวก medical waste หรือก็คือพวกขยะทางการแพทย์ค่ะ แต่ทว่าในวันรุ่งขึ้นก็ได้มีคนงานบังเอิญเห็นหลุมที่น่าสงสัยเข้า เขาจึงได้ทำการแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ และเจ้าหน้าที่ก็ได้พบเข้ากับกล่องที่บรรจุชิ้นส่วนศพของรังเกล ทำให้หลังจากนั้นตัวของเทวิโนก็ได้ถูกจับกุมในที่สุดค่ะ
โดยวิธีที่ตำรวจใช้ในการจับกุมเทรวิโนนะครับ คือทางตำรวจได้ให้เจ้าหน้าที่2นายปลอมตัวเป็นคนไข้เข้าไปให้เขาตรวจ แล้วจากนั้นก็ได้เริ่มทำการจับกุมครับ ซึ่งหลังจากที่ถูกจับเขาก็ได้ถูกกล่าวหาว่าพยายามติดสินบนเจ้าหน้าที่ โดยที่เขาเสนอจะให้เงินกับเจ้าหน้าที่ แล้วก็ได้ทำการสัญญากับเจ้าหน้าที่ทั้งสองนายว่าเขาจะซื้อรถคันใหม่ให้ แล้วก็ได้มีการพูดถึงร้านขายยาที่พ่อของเขาเป็นเจ้าของ จากข้อสันนิษฐานของเรานะครับ คือเราคิดว่าน่าจะเป็นการเสนอประมาณว่าถ้าต้องการยาอะไรแบบไหน เขาก็จะจัดหามาให้ประมาณนี้ครับ แต่ว่าข้อกล่าวหานี้ก็ไม่ได้มีการเปิดเผยนะครับว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า หลังจากนั้นเทรวิโนก็ได้ถูกดำเนินคดีในข้อหาฆาตกรรมเฮซุสคาสติโยลังเกลนะครับ และจากคำแถลงการต่อเจ้าหน้าที่ เขาก็ไม่ได้ปฏิเสธในสิ่งที่เขาทำเลย และยอมรับด้วยซ้ำว่าเป็นคนฆ่าลังเกลจริงๆ และเขาก็ได้พูดถึงความพิถีพิถันในการค่อยๆแยกชิ้นส่วนศพของลังเกลโดยที่เขาไม่ต้องสัมผัสกับกระดูกของส่วนที่ตัดออกมาแม้แต่นิดเดียวเลย เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ตั้งข้อสงสัยเพิ่มเติมว่า หรือว่าบางทีแล้วลังเกลอาจจะไม่ใช่เหยื่อเพียงคนเดียวที่เทรวิโนทำการสังหาร เทรวิโนอาจจะเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมวัยรุ่นที่ชอบเดินทางด้วยวิธี hitchhiking บนทางหลวงด้วยก็เป็นได้ hitchhiking เหมือนเป็นการขอคนแปลกหน้าติดรถไปด้วยครับ เหมือนฉากที่เราจะชอบเห็นในหนังที่จะมีคนยืนยกนิ้วโป้งอยู่ข้างทาง แล้วเขาก็ติดรถไปด้วยอะไรอย่างนั้นนะครับ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้มีหลักฐานที่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเทรวิโนเกี่ยวข้องกับคดีพวกนี้ครับทำให้เรื่องนี้ก็ถูกปัดตกไปดร.อัลเฟรโด บารี เทวิโนก็ถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำโทโปชิโกในนูเอโวลีออนครับ และก่อนที่เขาจะถูกตัดสินประหารชีวิตในปี 1961 จากความผิดที่เขาเคยทำไว้ แต่ว่าด้วยความช่วยเหลือของทนายก็ทำให้เขารอดจากการประหารชีวิตและถูกลดโทษเหลือเป็นจำคุก 20 ปีครับผมในปี 1963 เทรวิโนได้พบเจอและก็ได้มีการพูดคุยกับนักข่าวหนุ่มชาวอเมริกันคนหนึ่ง ซึ่งนักข่าวคนนี้มีชื่อว่าโทมัสแฮร์ริสครับในวัย 23 ปี และการพบกันครั้งนี้นี่แหละครับที่เป็นจุดเริ่มต้นของการกำเนิดหนึ่งในตัวละครวายร้ายที่ยิ่งใหญ่และน่าสะพรึงกลัวที่สุดตลอดกาลของจักรวาลหนังสยองขวัญในอีก 25 ปีต่อมา ดร. HannibalLecter ครับ จริงๆแล้วในตอนแรกโทมัสเขาได้เดินทางมาที่เรือนจำนี้เพื่อที่จะสัมภาษณ์ฆาตกรชาวอเมริกันคนหนึ่ง ซึ่งถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำแห่งนี้ครับ ฆาตกรคนนั้นมีชื่อว่าไดแอสคิวซิมมอนเป็นฆาตกรผู้ที่มีรอยแหว่งที่ปาก มีแผลเป็นเล็กๆที่ศีรษะและก็ใบหน้า ในอดีตซิมมอนเคยเป็นผู้ป่วยทางจิตอยู่ที่สถาบันทางจิตในอเมริกามาก่อน แต่ว่าหลังจากนั้นเขาก็ได้ออกจากสถาบันแล้วก็ได้เดินทางมายังเมืองมอนเตเร่ซึ่งเป็นสถานที่ที่เขาได้ทำการก่อเหตุฆาตกรรมเด็ก 3 คนครับทำให้เขาถูกจับแล้วก็ถูกตัดสินให้ประหารชีวิต และในช่วงก่อนหน้าที่โทมัสจะเดินทางมาที่เรือนจำซิมมอนก็เคยได้พยายามที่จะหลบหนีออกจากเรือนจำแล้วก็ได้ถูกเจ้าหน้าที่ยิงทำให้เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสครับและหมอที่มาช่วยรักษาบาดแผลแล้วก็รักษาชีวิตของซิมมอนไว้ก็ไม่ใช่ใคร ดร.อัลเฟรโด บาลี เทรวิโนนั่นเองครับ ซึ่งในตอนนั้นเทรวิโนก็ทำหน้าที่เป็นแพทย์อยู่ในเรือนจำอยู่แล้วครับ หลังจากที่โทมัสได้ทำการสัมภาษณ์ซิมมอนและได้รับรู้เรื่องราวของหมอที่ช่วยชีวิตซิมมอนไว้ทำให้ตัวของโทมัสเนี่ยรู้สึกทึ่งแล้วก็ได้ขอพบกับหมอคนนี้ครับ ซึ่งทางเรือนจำก็ได้อนุญาตให้เข้าพบได้ในตอนนั้นน่ะตัวของโทมัสเองอ่ะเขาไม่ได้รู้เลยว่าหมอที่เขาขอพบอ่ะเคยเป็นนักโทษก่อคดีฆาตกรรมมาก่อน ทั้งคู่ก็ได้เจอกันที่ออฟฟิศของเทรวิโนครับ โดยในตอนแรกที่เจอกันทั้งคู่ก็ได้มีการจับมือกันก่อน ก่อนที่ทางเทรวิโนจะเป็นฝ่ายเชิญให้โทมัสแฮร์ริสนั่งลงที่เก้าอี้ การสนทนาในครั้งนี้เรียกได้ว่ามีความคล้ายคลึงกับฉากที่ตัวละครดร. HannibalLecter คุยกับเจ้าหน้าที่แคลริส สตาร์ลิงในตอนที่ตัวละคร2ตัวนี้เจอกันครั้งแรกมากครับ ถ้าใครอยากรู้ feel หรือรู้ความรู้สึกที่2คนนี้นั่งคุยกันนะลองไปหาดูได้ในหนังนะครับผมฉากแรกเลยครับที่ทั้งคู่เจอกัน โดยทางเทรวิโนเนี่ยก็ได้เป็นฝ่ายเริ่มต้นการสนทนาก่อน และก็ได้ทำการยิงคำถามจำนวนมากมายหลายข้อใส่โทมัส และยิ่งถามเขาก็ยิ่งแสดงให้เห็นถึงบุคลิกจิตใจที่ดูลึกลับซับซ้อนของเขาออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆในระหว่างที่เรากำลังจะพูดถึงบทสนทนาคร่าวๆของทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวทางเราก็จะทำการใส่บทสนทนาบางส่วนของพวกเขาให้ไว้ในคลิปด้วย เดี๋ยวมันจะค่อยๆขึ้นมาครับ คำถามของเทรวิโนก็จะมีประมาณว่าโทมัสรู้สึกอย่างไรเมื่อเขามองไปที่ซิมอน โทมัสได้สังเกตเห็นใบหน้าที่เสียโฉมของซิมอนหรือเปล่า และจากนั้นก็ได้มีการถามว่าเคยเห็นภาพเหยื่อของซิมอนไหม ซึ่งในส่วนนี้ทางโทมัสก็ได้ตอบกลับไปว่าเขาเคยเห็นภาพและคิดว่าเด็กพวกนั้นน่ะดูดีและน่าจะมาจากครอบครัวที่ดีครับ ทันทีที่โทมัสตอบอย่างนั้นเทรวิโนก็ได้รีบยิงคำถามกลับมาว่า คุณไม่ได้บอกว่าเด็กพวกนั้นยั่วโมโหเขาใช่ไหม ต้องขออธิบายคำถามเมื่อกี้สักนิดนึงนะครับ คือเหมือนทางเทรวิโนเนี่ยได้ถามกับโทมัสว่าในตอนที่โทมัสกำลังทำการสัมภาษณ์ซิมอนอยู่โทมัสได้ถามซิมอนหรือเปล่าว่าเหยื่อของซิมอนได้ยั่วโมโหตัวของซิมอนไหม หลังจากนั้นโทมัสก็ได้รีบตอบกลับไปว่าไม่ไม่อย่างแน่นอน เพียงแต่ว่าความทุกข์ในวัยเด็กอาจจะทำให้ความทุกข์ในภายหลังสร้างขึ้นใหม่ได้อย่างง่ายดายซึ่งจากประโยคหลังที่โทมัสพูดเนี่ยครับ ทางเราได้สันนิษฐานว่าเขาอาจจะหมายถึงสิ่งที่เลวร้ายที่เคยเกิดขึ้นในวัยเด็กของซิมอน และส่งผลทำให้ตัวของซิมอนก่อเหตุแบบนี้ในปัจจุบันครับ จริงๆแล้วทางเราได้พยายามทำความเข้าใจกับประโยคนี้ของโทมัสค่อนข้างนานอยู่ครับ ไม่มั่นใจเต็มร้อยว่าประโยคที่ทางเราได้พยายามตีความออกมาเนี่ยถูกต้องหรือเปล่า หรือว่าถ้าเกิดมันผิดพลาดประการใดยังไงก็ต้องขอโทษผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ บทสนทนาคร่าวๆของทั้งคู่ก็จะมีประมาณนี้ครับ ในภายหลังโทมัสก็ได้ออกมาเล่าว่าดร.เทรวิโนน่าจะรู้สึกพอใจกับคำตอบของเขาที่เขาได้ตอบมาในแต่ละคำถาม การสนทนาของทั้งคู่ก็ดำเนินต่อไปเรื่อยๆประมาณ 2-3 นาทีครับ จนกระทั่งผู้คุมเรือนจำที่ชื่อว่ามิเกล กัวเดียนาบาร่าได้มาเคาะที่ประตูเพื่อเตือนว่าเวลาสนทนาของทั้งคู่เนี่ยได้จบลงแล้ว โทมัสก็ได้ทำการขอบคุณเทรวิโนแล้วก็ได้ทำการกล่าวเชิญว่าให้เขาไปดื่มหรือว่าไปทานอาหารกลางวันด้วยกัน ถ้าเกิดเทรวิโนได้มีโอกาสเดินทางไปที่เท็กซัสครับ และทางเทรวิโนก็ยินดีแล้วก็ได้ตอบกลับไปว่าขอบคุณมากมิสเตอร์แฮร์ริสผมจะไปตามคำเชิญอย่างแน่นอนเมื่อผมสามารถเดินทางได้อีกครั้ง ในตอนนั้นเนี่ยโทมัสก็ยังคงไม่รู้ตัวว่าเทวิโนเป็นนักโทษที่ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำครับ หลังจากที่โทมัสเดินออกมากับเจ้าหน้าที่ เขาก็ได้ถามทางเจ้าหน้าที่ว่าคุณหมอคนนั้นน่ะทำงานที่นี่มานานแค่ไหนแล้ว ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้รีบตอบกลับไปปนกับตกใจว่าคุณไม่รู้หรอว่าเขาเป็นใคร หมอคนนั้นน่ะเขาเป็นฆาตกร แล้วก็ได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่เทรวิโนเคยทำในอดีตให้ฟังครับ และได้บอกต่อว่า เขาคิดว่าเทรวิโนคงไม่มีวันได้ออกไปจากที่นี่หรอก เพราะว่าหมอคนนั้นน่ะเขาบ้า โทมัสก็ได้ถามต่อว่า แล้วทำไมเขาถึงเห็นคนไข้คนอื่นๆเนี่ยถึงกล้าไปให้เขารักษากัน เจ้าหน้าที่ก็ได้ตอบกลับมาว่าสำหรับคนที่ยากจนแล้วก็น่าสงสารน่ะเทรวิโนเขาไม่ทำตัวไม่ดีแบบนั้นหรอก ต้องขออธิบายชีวิตในเรือนจำของเทรวิโนสักนิดหนึ่งนะครับ เทรวิโนเนี่ยจะใช้เวลาในเรือนจำส่วนใหญ่ในการทำหน้าที่ของแพทย์รักษา หรือว่าผ่าตัดเล็กๆน้อยๆให้กับนักโทษจำนวนมากครับ ซึ่งเขาก็ทำหน้าที่นี้ได้ดีอย่างมากๆ ถึงขั้นที่ว่าเขามีออฟฟิศแพทย์ส่วนตัวในเรือนจำเลยครับ แล้วก็ไม่ได้มีแค่นักโทษในเรือนจำอย่างเดียวนะครับที่เขารักษาให้ คนภายนอกหลายๆคนที่ไม่ได้มีเงินมากพอที่จะไปหาหมอตามโรงพยาบาล เขาก็จะมาที่เรือนจำแห่งนี้แหละครับเพื่อให้เทรวิโนรักษาให้ และตัวของเทรวิโนเองเนี่ยก็รักษาให้แบบฟรีๆไม่คิดตังค์ด้วยครับ แล้วก็คือมันมีคนมาให้รักษาเยอะมาก แล้วเขาก็ทำความดีมากขึ้นเรื่อยๆ จนถึงขั้นที่ว่าตัวของเทรวิโนเนี่ยก็ได้รับอนุญาตให้สามารถออกไปข้างนอกเพื่อดูแลรักษาผู้ป่วยคนอื่นๆในตอนกลางคืนได้ด้วยเช่นกันครับ ซึ่งเราต้องขอบอกไว้ก่อนว่าข้อมูลอันนี้ถูกเขียนบอกไว้ในหนังสือพิมพ์เรโฟมาของประเทศเม็กซิโกครับ แต่ว่าไม่ได้มีบอกนะครับว่าเขาได้แหล่งข่าวมาจากไหน ในท้ายที่สุดตัวของเทรวิโนก็ได้ออกมาจากเรือนจำในปี 1980 ครับ หลังจากที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ในนั้นมานานมากกว่า 20 ปี ตอนแรกที่เขาออกมาเขาก็ได้แต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าคริสติน่า แต่ทว่าหลังจากที่แต่งงานกันได้ไม่นานเนี่ย คริสติน่าก็ได้เสียชีวิตลงใน 5 ปีต่อมา ตัวของเขามีลูก1คนแล้วก็มีหลานอีก1คนครับ สุดท้ายแล้วตัวของเทรวิโนเขาก็ได้ใช้เวลาที่เหลืออยู่ทั้งหมดเพื่อรักษาคนยากจนคนอื่นๆแบบฟรีๆในสำนักงานแพทย์ของเขาที่เมืองมอนเตเร่ครับ และถึงแม้ว่าช่วงหลังๆเขาจะต้องใช้ชีวิตอยู่บนวีลแชร์ แต่เขาก็ยังคงทำหน้าที่แพทย์ได้เป็นอย่างดี ภาพลักษณ์ของตัวเขาเนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนไปในทิศทางที่มันดีขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ชาวเมืองมอนเตเร่ตอนแรกที่เคยมองเขาว่าเป็นฆาตกร หรือเคยมองในสิ่งที่เขาเคยเป็นในอดีต ก็เริ่มเปลี่ยนความคิดไปแล้วก็เริ่มมองเขาว่าเขาเป็นคนที่ดีคนหนึ่งเป็นหมอที่ดีคนหนึ่งครับและในปี 2008 ก็ได้มีนักข่าวคนหนึ่งได้ไปทำการสัมภาษณ์เทรวิโนเกี่ยวกับเหตุการณ์ในอดีตของเขา แล้วก็อยากให้แบบตัวของเทรวิโนเล่าเรื่องราวตอนนั้นให้เขาฟังหน่อย เทรวิโนก็ได้ตอบปฏิเสธไปครับ พร้อมกับบอกว่า ถ้าคุณอยากรู้เรื่องอื่น เขายินดีที่จะเล่าให้ฟัง แต่เขาจะไม่พูดถึงอดีตของเขา เขาไม่อยากปลุกมันขึ้นมา มันหนักหนา และเขาก็ทุกข์ทรมานกับเรื่องราวในอดีตมาตลอดและสุดท้ายเทรวิโนก็ได้เสียชีวิตลงในปี 2009 ครับ ในตอนนั้นเขามีอายุ 77 ปี และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของดร.อัลเฟรโด บาลี เทรวิโนครับ ศัลยแพทย์ผู้ที่เป็นทั้งผู้ช่วยชีวิต เป็นผู้พรากชีวิต และสุดท้ายก็คือเป็นต้นแบบของตัวละครดร. HannibalLecter ครับ ตำนานทั้งหมดก็ถูกปิดลงตรงนี้ แล้วก็ขออนุญาตเสริมนิดนึงนะครับ คือเหมือนในตอนแรกที่นิยายของโทมัสแฮร์ริสถูกปล่อยออกมาครับ น่าจะเป็นเรื่อง Red Dragon คือเหมือนในตอนนั้นน่ะเทรวิโนเขายังไม่รู้ตัวว่าตัวละครที่โทมัสแฮร์ริสเขียนในเรื่องนั้นน่ะหรือตัวดร.ฮันนิบาลเป็นอิงมาจากตัวของเขา แต่พอเขา ได้ดูหนัง Silence of the Lambs นะครับผมเขาก็รู้ในทันทีเลยว่าตัวละครดร. Hannibal Lecter เนี่ยถูกถอดแบบมาจากตัวของเขาหลังจากนั้นน่ะทางครอบครัวเขาก็ได้มีการล้อเล่นกับเขาประมาณว่าเรียกเขาว่าดร. Lecter บ้างเรียกเขาว่าฮันนิบาลบ้างซึ่งตัวของเทรวิโนเขาก็ไม่ได้โกรธอะไรนะครับและเขาก็รู้สึกตลกแล้วก็มีความสุขด้วยซ้ำที่เขาถูกเรียกแบบนั้นเรื่องราวทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ครับผม
ถ้าใครหลายๆคนเคยได้มีโอกาสดูหนังเรื่อง Hannibal นะคะ ก็จะรู้ได้เลยว่าตัวของดร. Hannibal กับอะไรนะ
เทรวิโน
<laughs> ดร.เทวิโนค่ะ
อืม
มีความคล้ายคลึงกันมากในเรื่องของคำพูดหรือความคิดหรือว่าลักษณะท่าทางค่ะ
อืมใช่จะเหมือนกัน
คือท่าทางที่ดูแบบว่าเฉลียวฉลาดเนาะ
อืม
ดูสุขุมด้วย
ใช่
ค่ะแต่ว่าในหนังเนี่ย
ดูเป็น
ตัวของดร. Hannibal เองอ่ะ เขาจะมีการกินเนื้อมนุษย์ด้วย
อืม
ซึ่งในตัวของดร.เทวิโนเนี่ย เขาไม่ได้มีการทำแบบนั้นนะคะ
ใช่ครับจริงๆแล้วอ่ะจากการที่ลองไปแบบหาดูเพิ่มนะครับคือเหมือนแบบว่าเราขอใช้คำว่าอิงแล้วกันถ้าบุคลิกท่าทางหรือว่าแบบรูปร่างลักษณะนิสัยที่เขาแสดงออกมาของฮันนิบาลอ่ะคือดรเทวิโนเหตุการณ์การก่อคดีฆาตกรรมหรือว่าแบบรูปแบบอาจจะถูกอิงมาจากฆาตกรอีกคนหนึ่งครับอันนี้คือจากความคิดของเราเองด้วยนะมันจะมีฆาตกรอีกคนหนึ่งครับเป็นฆาตกรที่ก่อเหตุคดีคล้ายๆกับฮันนิบาล
อืม
คือเขาจะมีการกินเนื้อมนุษย์ด้วย กินสมองอะไรแบบนั้นแล้วสุดท้ายคือเขาก็จบลงที่ถูกขังอยู่ใน คุกกระจกแบบในหนังหรือซีรีส์ของฮันนิบาลที่เราจะเห็นกันบ่อยๆเลยที่เขาจะถูกขังอยู่ในคุกที่มีกระจกข้างหน้าแล้วก็จะมีการวางเก้าอี้มีเตียงมีอะไรไว้อย่างนั้นนะครับฆาตกรคนนั้นอ่ะจะคล้ายๆกับตัวฮันนิบาลเลยเรียกได้ว่าเหมือนเป็นความแตกต่างเนาะคือเหมือนคนเนี้ยคือบุคลิกรูปร่างท่าทางหน้าตาภายนอกที่เห็นแต่ภายในการฆาตกรรมการอะไรเงี้ยคืออีกคนหนึ่ง
อืม อืม ก็คือเรียกได้ว่าเอาทั้งสองคนเนี่ยมาผสมกันรวมกันให้กลายเป็นคนคนเดียวที่มันก็น่าติดตามน่าค้นหาแล้วก็ต้องทุกคนต้องลองไปดูอะค่ะ
ใช่ ใช่
เพราะว่าหนังมันก็ค่อนข้างที่จะสนุกมันดูได้เรื่อยๆนะคะ
อืม เพียงแต่ว่าอันนี้คือเราต้องบอกก่อนว่ามันเป็นข้อสันนิษฐานของเราเองนะครับว่าเขาอาจจะอิงฆาตกรอีกคนหนึ่งมาด้วย
อืม
มันไม่ได้มีการเขียนบอกหรือว่ามีการบอกกล่าวว่าตัวของโทมัสเนี่ยเขาเอาฆาตกรคนนี้มาด้วยจริงๆแต่นี่คือเราคาดการณ์ไว้เองแล้วก็ขออนุญาตบอกสั้นๆไว้นิดนึงว่าฆาตกรคนที่สองที่เราอาจจะนำมาเล่าเนี่ยครับเขามีฉายาว่า
ใช่ค่ะ
Hannibal the Cannibal ครับก็คือมนุษย์กินคนนั่นแหละในชีวิตจริง
อืม ถ้าใครอยากฟังก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะคะเดี๋ยวเราจะไปหาข้อมูลแล้วก็มาเล่าให้ทุกๆคนฟังค่ะ
ใช่ครับแล้วก็สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ชอบฟังเรื่องราวอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผม
แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
ใช่ครับ
สำหรับวันนี้ก็
ลาไปก่อนนะครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ